สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงหรอยชวนชิมนะครับพาท่านผู้ชมมาที่ นี่นะครับ จงหัวสงเคราะห์คนชราอนาถามูลนิธิหรือมูลนิธิอนาถา ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ3นะครับอยู่ระหว่างสาย4ข้างหลัง สาย3ข้างหน้า นะครับ วันนี้พวกเรามา ทำบุญไม่ใช่มาทำบุญครับทำแกงทำอาหารมาเพื่อมาให้คนชราได้รับประทานกัน นะมีข่าวว่าเขาอยากจะกินแกงส้มชะอมไข่ นะวันนี้เราถึงมาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปข้างในกันไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกันครับ
คนแก่หิวแล้วเธอจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีคนชราอยู่ที่นี่กี่คนนะครับ คนอายุมากผู้สูงอายุ44เนาะ
บอกว่ามาสายสาม
อยู่ประจำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
44เนาะ
ตอนนี้ยัง44ค่ะ
แล้วมีคนดูแลอยู่กี่คนนะ
10ค่ะ
10 คนเนาะเยอะเหมือนกันนะ ส่วนมากได้ ดูแลโดยมูลนิธินะ มูลนิธินะแล้วคนมาเลี้ยงข้าวนี่มาบ่อยมาทุกวันเลยเหรอ
ไม่ทุกวันค่ะก็จะเว้นวันด้วยบางทีก็อาจจะติดกันอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำคลิปเดี๋ยวคนจะรู้เยอะมากกว่าเดิมขึ้น
ขอบพระคุณ
จะมีคนติดเตียงด้วยค่ะ
นะ
พี่เลี้ยงต้องดูแลต่างหาก
โอ้มีคนติดเยอะไหม
ค่ะต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องอาบน้ำ
โอ้นะ
เดี๋ยวหนู
ได้นะครับพอรู้เพื่อนไปบอกว่า เฮ้ย ทางนู้นก็อยากจะกินแกงส้มชะอมไข่ เดี๋ยวผมรับตามให้เพราะผมร้านหลอยไงผมนายกสมาคมอาหารลุงร้อยลุงร้อยลุงร้อย นะเขารู้จักกันนะเนี่ย นะครับลุงร้อยครับลุงร้อย
เอาแล้วลุงร้อย
ครับ
มาถูกแต่ทำไม
ผมไม่ถูกเรือลุงมาแล้วผมมาไม่ถูกไม่ได้โอ้แกงส้มชะอมไข่
มันเหม็นรสเลย
แล้วหมูทอดหมูทอดด้วย
หมูทอดด้วยหมูทอดด้วย
นะใส่ลังใส่
มีหมูทอดอยู่ด้วยครับ
มีหมูทอดแกงส้มหมู
ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกัน นี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับ ในช่วงก่อนเที่ยงนะครับวันนี้ ก็ทาง ผู้สูงอายุนะครับของเราทุกคน นั่งรอที่จะรับประทานอาหารเที่ยง นะครับวันนี้ก็จะได้กินแกงส้มชะอมไข่ นะครับ ชอบไหมครับ ชอบไหมแกงส้มชะอมไข่ชอบไหม นี่มาอยู่นี่นานหรือยังอ่ะ5 ปีมาจากไหนครับ ไม่บ้านอยู่จังหวัดไหน
ไม่ค่ะ คนคลองแห
เอาอยู่คลองแหจังหวัดสงขลา
ทีนี้ก็ย้ายไปกรุงเทพ
โอเค ครับผม
แล้วก็กลับมา
ครับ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  สวัสดีครับ อาซิมอยู่อำเภอจังหวัดไหนครับ
คนกรุงเทพแต่ไม่มีบ้าน
คนกรุงเทพ อ๋อไม่เป็นไรเนี่ยดีแล้ว
แต่มาอยู่นี่
ที่นี่ดีแล้วเออดีแล้วที่นี่ดีแล้วนะครับ บ้านที่นี่สุดยอดมากสวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ อยู่ไหนตัวอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนสงขลาคุณหน้าจังมาอยู่ในกี่ปีแล้วบายดีนะเออนี่มีที่ออกกำลังกายได้เรียบร้อยโอ้สุดยอดมาอยู่5 ปีเลยนะแล้วบ้านมองมา
เพื่อนผู้ชราที่รักครับ ช่วงนี้เวลานี้จะเป็นช่วงที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราได้มีโอกาสต้อนรับคณะของคุณพัชรินและเพื่อนๆได้นำของอร่อยๆให้พวกเราในสถานสงเคราะห์แห่งนี้ได้รับประทานกันผมในนามตัวแทนผู้ชราในสถานสงเคราะห์แห่งนี้ ก็ขอขอบพระคุณ แล้วก็ขอกล่าวอวยพรให้คุณพัชรินและคณะทุกๆท่านนะครับจงมีความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียนทำธุรกิจใดการค้าใด
เสียบรรยากาศประจำมันไม่รู้เรื่อง
ธุรกิจนั้นของท่านและครอบครัว
คือก็มีอยู่แล้วนะ ลองผมก็ได้อยู่
จงประสบผลสำเร็จ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวของพวกท่านครับ ขอบคุณครับ